สวัสดีครับพบกันอีกครั้งครับในรายการพระคำนำชีวิตนะครับเช้านี้พระธรรมที่จะหนุนใจเราในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 3 ข้อที่5ถึง6นะครับสุภาษิตบทที่ 3 ข้อที่5ถึง6ก็เป็นพระคัมภีร์ที่เราคุ้นเคยนะว่าจงวางใจในพระเจ้าแล้วก็ ยอมรับรู้ แล้วก็พึ่งพาพระองค์ นะครับสิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญหรือสิ่งที่เราสามารถจำแนกได้2ประเด็นในข้อ 5 และข้อ 6 ประการแรกก็คือเรื่องของการวางใจในพระเจ้า นะครับเรื่องการวางใจก็เป็นเรื่องพื้นฐานที่จะต้องเกิดขึ้นในชีวิตของเราในฐานะผู้เชื่อ นะเป็นเรื่องพื้นฐานแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ทำยากนะที่ เราเองไม่สามารถที่จะทำได้เต็มที่ 100% นะครับคำว่าวางใจเนี่ยมันแปลความหมายได้อย่างก็คือคำว่าวางลง นะครับหลายครั้งเมื่อเราไม่ต้องการสิ่งใดหรือเรา ไม่อยากจะทำอะไรเราก็วางสิ่งนั้นลง นะครับซึ่งความหมายของการวางลงเนี่ยหมายความว่าเราจะไม่หันกลับมาดูอีก ใช่ไหมครับเมื่อเราเบื่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดเราก็วางสิ่งนั้นลงแล้วเราก็ไม่สนใจ เราก็ไปสนใจอย่างอื่น นะครับแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยหลายครั้งเราก็วางภาระของเราลงเหมือนกัน แต่ว่าเราก็มีเหลือบมามองนะมีเหลือบมามองว่าเฮ้ยจะเป็นยังไงบ้างมีจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับสิ่งเหล่านี้ก็สะท้อนถึงความจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราว่าหลายครั้งเราก็ไม่สามารถที่จะวางใจในพระเจ้าได้อย่าง 100% นะครับเรายังมีสิ่งต่างๆที่คอย ขัดขวางคอยที่จะเป็น สิ่งที่คอย รบกวนจิตใจเราที่จะไม่ทำให้เราไม่สามารถทำให้เราสามารถที่จะ วางใจในพระเจ้าได้อย่าง 100% นะครับนั่นก็เป็น ข้อจำกัดของเราเราก็ต้องยอมรับแต่ว่า ยังไงก็ตามให้เราเรียนรู้ในการยอมรับในการวางใจในพระเจ้า นะครับพระคัมภีร์พูดต่อไปว่าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง หลายครั้งเนี่ยเราไม่วางใจในพระเจ้าเราไม่ได้วางภาระลงเพราะว่าเราคิดว่าเราสามารถที่จะจัดการกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้โดยตัวของเราเอง นะครับเราพึ่งในความสามารถของเราพึ่งในสติปัญญาของเราพึ่งในความรอบรู้ของเรา แต่สุดท้ายสิ่งที่เราพบอยู่เสมอๆก็คือว่าถ้าเราพึ่งในพระเจ้าเราถ้าพึ่งในตนเอง นะครับเราก็ไปไม่รอด นะเราก็ไม่สามารถที่จะ ก้าวข้ามหรือผ่านปัญหานั้นไปได้นะครับสิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญก็คือว่าเราก็ต้องเรียนรู้ในการวางใจ นะครับนั่นคือประเด็นแรกที่พูดถึงประเด็นที่2ก็คือการยอมรับรู้พระเจ้าในทุกๆทางที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา นะครับการยอมรับรู้หมายถึงการยอมรับสิทธิอำนาจของพระเจ้ายอมรับการครอบครองของพระเจ้ายอมรับการดูแลของพระเจ้าเหนือชีวิตของเรา นะครับถ้าเราเรียนรู้ในการยอมรับพระองค์นะครับยอมรับสิทธิอำนาจของพระองค์ยอมรับการครอบครองของพระองค์ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นถึงแม้ว่าจะมี อุปสรรคมากมายเกิดขึ้นเพียงไรก็ตาม เราก็สามารถที่จะผ่านไปได้นะเพราะว่าเรายอมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา และเชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะทรงนำในสิ่งที่เกิดขึ้นนะ นำเราผ่านสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไปได้นะเพราะฉะนั้นประเด็นของเราก็คือว่าเราเรียนรู้ในการยอมรับการครอบครองของพระเจ้าหรือไม่ นะครับหลายครั้งเราก็จะยอมรับในสิ่งที่เราคิดว่ามันโอเค เราคิดว่ามันสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับชีวิตของเรา เรายอมรับเพราะว่ามันเกิดผลดีสำหรับชีวิตของเรา แต่หลายครั้งเมื่อสถานการณ์ที่ไม่ปกติ เมื่อสิ่งนั้นไม่โอเค สิ่งนั้นไม่ถูกใจ สิ่งนั้นไม่เป็นไปตามใจ เราก็ไม่ค่อยยอมรับนะเราก็ไม่ค่อยยอมรับการครอบครองของพระเจ้า เราไม่ค่อยยอมรับสิ่งที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นสองเรื่องที่จะเดินไปด้วยกันก็คือการวางใจกับการยอมรับพระเจ้า นะชีวิตของเราเราจะเดินดำเนินชีวิตอย่างมีสันติสุขนะแล้วก็ไม่เป็นทุกข์มากจนเกินไปเนี่ยเราต้องมีสองสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ถ้าเราไม่มีสองสิ่งนี้ลำบากนะต้องบอกว่าลำบากนะเราก็ไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตได้อย่างมีสันติสุข จะมีชีวิตที่เต็มไปด้วยปัญหาเต็มไปด้วยความทุกข์นะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา เพราะฉะนั้นขอพระเจ้าช่วยเราที่จะให้เรามีกำลัง แล้วก็ให้เราเรียนรู้ในการยอมรับ เรียนรู้ในการวางใจในพระเจ้านะครับและเชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะทรงนำเรา ไปสู่สิ่งที่ดี ในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าอวยพรครับ